มึง หรือมึงบ่ฮู้จัก ว่าเขาคือคนหัก ของกูมาแต่ดน มึง คือจังหน้าด้านหน้าทน แอบแชท แอบคอ ขอเบิ่งอีหยังกัน
ตบมือข้างเดียวสิดังตี เธอแฟนมึงบ่มีใจ ถ้ากูเล่นเขาปฏิเสธไป ก็จบสำนั้น แต่นี่เขาบอกว่าเขาโสด อยู่ในโหมดแฟนตายไปหลายวัน แล้วมึงสิให้กู เหตุจังใด
แต่ถ้ามึงหูแล้วมึงสิเลิกอยู่บ่
บ่ กูเลิกบ่ได้ ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว
ความหักมันควรที่มีสองคนเท่านั้นมึงกับเขาที่หักกันกูยอมบ่ได
กันแล้วสิให้เฮ็ดจังได้
้
ก็หัวใจ มันหัก
สินข้อสามเคยท่องอยู่บ่ และอายใจบ่ที่เฮ็ดที่เขาแตกหั
ก็อยากขอแค่กูได้หัก
ก
บ่แค่อิหยังทางนั้น ข้างเดียวสิดังตี ถ้าแฟนมึงบ่มีใจ ถ้ากูเล่นเขาปฏิเสธไป ก็จบสำนั้น แต่นี่เขาบอกว่าเขาโสด อยู่ในโหมดแฟนตายไปหลายวัน แล้วมึงสิให้กูเฮ็ดจังได้
แต่ถ้ามึงหูแล้วมึงที่เลิกอยู่บ่
บ่ กูเลิกบ่ได้ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว
ความหักมันควรที่มีสองคนเท่านั้นมึงกับเขาที่หักกันกูยอมบ่ได้
กันแล้วสิให้เฮ็ดจังได ก็หัวใจ มันหัก
กินคอสามไข่ทองอยู่บ่ และอายใจบ่ที่เฮ็ดที่เขาแตกหั
ก็อยากขอแค่กูได้หัก
ก
บ่แค่อยากทั้งนั้นโอ้
ความหักมันควรที่มีสองคนเท่านั้นมึงกับเขาที่หักกันกูยอมบ่ได้
แล้วสิให้เฮ็ดจังใด ก็หัวใจ มันหัก
กินคอสามไข่ทองอยู่บ่ และอายใจบ่
ขอแค่กูได้หัก บ่แค่ยัง ทั้งนั้น
แต่กูบ่ให้หัก
ก็กูสิหัก ถ้ากูหักเขาบ่ได้ กูหักมึงแทนก็ได้
บอกอีดีบ่เนี่ย โตมาที่กี่เฮาอยู่บ่
จริงๆก็ หูสึกแบบนี้มาโดนแล้วล่ะแต่ว่า ก็อยากให้เขาหูเด้อว่า ว่าแอบ มักนะนะ
ใหญ่ผู้ใดหูเลย
เออนี้
อุตส่าห์เก็บว่าโดน ไปไปไป ไป
ไป
ว่าไปโอเคโอ้ย
ไป
ลงไหมมันถีกมองเด้อ ไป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  ไปบ่มาเจ้าแล้วไป ผมมีคนตะกอนไข่แล้ว
กับผลงานเพลงต่อไปนี้กัน ฝากบอกว่าอย่าให้เขาหูกันแล้วกันว่า ความรู้สึกมันเป็นจังได
เป็นหยังคือเหตุแนวนี้มันบ่ดี หูบ่ เมื่อเฮาเมื่อทางย่างต่อแล้วเจ้ากับพ่อคนใหม่ เจ้ายังเหตุปานเฮาบ่ได้เลิกกันออกอาการจนเกินเลยไป เหตุคือยังหักหลายเหตุปานว่าอ้ายนั้นยังสำคัญ
บ่ลืมกันไอ้ขอบใจ ไอ้เสียงหลายแต่อายวันในฐานะคนเคยหักกัน ไอ้อยากสิเตือนด้วยความห่วงใย
อย่าให้เขาหูเด้อว่าเคยเป็นภัยในหัวใจของเจ้า อย่าให้เขาหูเด้อว่าเรื่องของเฮาเป็นมาจังได้
ย่านเจ้ากับเขาเลิกกันย่านเขาผ่านทิมป่าและบ่ไว้ใจ บ่อยากให้เจ้าเสียใจคือจังอายเคยเจอมา
อยู่กับความจริงมือนี้ลืมมันสาเมื่อวาน เมื่อเฮาเป็นคนอย่างผ่าน แล้วตัวเจ้าก็เหมือน
สักมือหนึ่งไอ้คงสิทำใจได้ถึงสิโดนสิใส่เวลา เป็นอย่างกัน
บ่ลืมกันไอ้ขอบใจ ไอ้ซึ้งหลายแต่ไอ้วันในฐานะคนเคยหักกัน ไอ้อยากที่เตือนด้วยความห่วงใย
อย่าให้เขาหูเด้อว่าเคยเป็นภัยในหัวใจของเจ้า
อย่าให้เขาหูเด้อว่าเรื่องของเฮาเป็นมาจังได้
ย่านเจ้ากับเขาเลิกกันย่านเขาผ่านทิมป่าและบ่ไว้ใจ บ่อยากให้เจ้าเสียใจคือจังอายเคยเจอมา
แม่นอีหลีบอก
ให้เวลามันเหตุงานไปตัว
ปล่อยตามที่มันจะเป็นไป บ่ลืมกันไอ้ขอบใจ
ไอ้ซึ้งหลายแต่อายวันในฐานะคนเคยหักกัน ไอ้อยากสิเตือนด้วยความห่วงใย
อยากให้เขาเด้อว่าเคยเป็นไผในหัวใจของเจ้า
อย่าให้เขาหูเด้อว่าเรื่องของเขาเป็นมาจังใด
ย่านเจ้ากับเขาเลิกกัน ย่านเขาผ่านทิมปาเพราะบ่ไว้ใจ
บ่อยากให้เจ้าเสียใจคือจังอายเคยเจอมา
ไอ้บ่อยากให้เจ้าเสียใจ
คือจังอายเคยเจอมา
เอาเอาเอา สรุปตอนจบคือได้กันบัดนี้ มันเรื่องหยังนี่เดี๋ยวนี้
กูก็งงเหมือนกัน สิ้นแสดงครับพี่น้องครับสดๆนะครั
ขอบคุณครับ
บขอบคุณน้องไส้ครับขอบคุณน้องไส้ขอบคุณน้องนุกเกอร์ครับ ผมบอกเลยนะว่าซีนนี้เนี่ยผมไม่ได้ผมแทบไม่ได้ตั้งตัวเลย
ผมก็ไม่ได้
คุณรู้ไหมว่าใครเป็นคนคิดครับผม
ใครครับ
ผู้จัดการครับผม
ผู้จัดการคนไหนครับผมคนไหนฮะ
ผู้จัดการอยู่นี่
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
ครับผมก็ถือว่าเป็นซีนแสดงนะครับ
ครับ
นะครับเป็นความน่ารักที่เราอยากเอามามอบให้กับพี่ๆน้องๆนะครับเสพเป็นความสุขก็แล้วกันเนาะนะครับขอบคุณน้องไส้หลายๆขอบคุณน้องนุกเกอร์ด้วยนะครับขอบคุณแฟนๆแม่ๆพี่ๆบ้านน้องนุกเกอร์ที่นะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามานะครับผมขอบคุณกำลังใจจากทุกๆแฟนคลับด้วย
ถือว่าน้องก็เป็นน้องอีกคนหนึ่งของพี่ตีนะครับผมเพราะว่าติดตามพี่ตีมาตั้งแต่สึกว่าดนเพลงแล้วติดตามทุกผลงาน
ขอบคุณ
มากหลายเพลงมันแปลว่ารัก
ขอบคุณครับ
มันแปลว่ามาจากใจโอ้ยตามใจอะไรมากแห้งอีหลีไอเพลงนี้มากอีหลีครับ
ดีใจครับดีใจในวันนี้นะครับดีใจมากๆดีใจหลายๆแนวที่น้องมานะครับเป็นแขกรับเชิญเป็น guest คนพิเศษอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งท่านในวันนี้นะครับผมอีกเป็นศิลปินรับเชิญที่รู้สึกแบบ เซอร์ไพรส์มากในวันนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นความสุขที่เฮามอบให้กับพี่กับน้องกันแล้วกันเดี๋ยวจากจากนี้น้องจะร้องเพลงต่ออีก
ครับผม
นะครับผมงั้นเขาส่งเวทีนี้ให้ตัวก็แล้วกันนะ
โอเคครับตัวเองไปรอเขาข้างล่าง
โอเค
ตัวเองไปรอเขาที่ห้องนะ โอเคครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับขอบพระคุณพี่ตีเทนลงค์ขอบคุณบ้านฮักพี่ตีเทนลงค์และก็ เอฟ ซี ทุกๆคนศิลปินทุกคนนะครับที่ให้เกียรติกับนุกเกอร์กฤษกรเสียงอีสานนะครับมาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้ดีใจหลายหลายพี่น้องอ่ะพี่น้องครับเข้าสู่ ความสนุกสนานกันต่อไปเข้าสู่ก่อนลองก่อนล่ำเอาสองก่อนลองก่อนล่ำมาฝากพี่น้องสุขุสุขคนครับผม อ่ะจวดอาจารย์ดนตรีครับผมจวดเลยจวดเลยครับผม อ่ะขอเสียงคนมากมวนดังๆหน่อยเร็ว ขอเสียงคนอยากป้อนดาหานแน่เร็ว ละมาคู่ยิ่งนกกินเหล้า เมามา เว้ากะมวน เสียงกะนวลวาดกะคองย้ำเห็นน้องที่นั่งมอง ขอโทษเด้อน้องเจ้า เมาน้ำแน่ เด้อตาหวาน ขอรับประทานรวมวง ดังประสงค์ ในใจ อา ย อาพี่น้องทั้งบ้านลุกขึ้นมวนน้ำกันเด้อ เชื่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเด้อนางผมมาคนและผู้ยิ่งกินเหล้าย่ำเมามาฮักตาพี่ตาตัวตองงามไหลเด้ละคนเกินหน้าตองพี่ตาต้องต้องแนมเดี๋ยวเบิ่งแก้มนวลดังแจนเพี้ยนชายนี่มาผมเห็นถือว่าเป็นบุญอายใช่เขาเบาใช่เขาเบาที่ขอเมาน้ำเนียใช่อะไรแท้ๆที่กินเหล้าหวมยิงกินเหล้าทิ้งเต้นใส่เสียงเพลงมันมาเต้นชีวิตเต็มวนกันทั้งสิ้น เอาพี่รินละดื่มไหมเหล้าขาวพี่รินละดื่มไหมเหล้าขาวเป็นหนุ่มๆสาวๆคุณจะชอบอะไร เบียร์สิงห์ละเบียร์ช้างเบียร์ไทยคุณจะชอบอะไรขอให้คุณบอกมา โซดาหรือว่าเรานอกบ่เจิญดื่มจอกอารินเหล้าบางๆดื่มเถิดรินเถิดน้องนางวันนี้โอกาสบ้างเราได้มาพบกันพันมาพี่สาวผู้นี้กินเนื้อแค่อะไรแต่เพียที่เห็นน้องมักเมา ผมหลงรักคนละผู้หญิงชอบเมา คอยจิบเบาๆดื่มเหล้าวันนั้นสองคน อะไรจะว่า ให้คนสวยหน้ามน เราไม่สนสองคนเฮามากมวนให้ว่าน้องคนเกเรชะดื่มเหล้าเมาเต คาเฟ่ลมทวน อายนี้จะคอยรำนวลไม่ให้เนื้อนวลล้มลงถึงเออดิน เชื่อ ไผที่เบ้าเฮือนเมาไอ้บ่นายเจ้าที่ขอมักน้องที่ขอมันแต่งงานบ่ต้องอยากถ้าที่มันดูแลใจบ่แว่เดือนางที่ฮักเขาจอมสร้างสายตาละมองพิศวาสเชื่อธรรมชาติคนเราเกิดมาตรงนี้ใส่ชีวิตชะตาแต่ว่าผมนี่นะชอบมาเมียขี้เมาอาชาวกักเย็นต่อกักจังเหมือนคักได้สี่สิบดีกรี ผู้เมาละเมียเมาสนุกดีคงมีความสุขดีเพราะจิตใจตรงกันท่านกินเหล้าละเมามาให้มวนกินเท่าใดให้อ้วนละกินหน่อยใจลงดื่มตะกงละย่ำมวนสังสรรค์ดื่มตะกงละย่ำมวนสังสรรค์จิตใจเฮาตรงกันที่นั่งมอจนลืมแจง ละดังโม จนลืมแจงเออ มักคนเมาหรือว่ามักผู้หญิงกินเหล้านะครับผม เชื่อ เอาเจ้ากันต่อพี่น้อง มักเมียเขาเด้อ เมียเผลอแล้วเจอกันนะครับ เชื่อเฮ้เฮ้เฮ้ โอ้ยเด้นางความมาคนมาบนมาหามอมน้องจะเมียเจ้าของมาเดียวจองเมียเพิ่นลานางเอ๋ยเจ้าผู้ตุงกระเทินจะเมินอ้ายไหลฟังใจต่อตั้งหลงมักเมาเบียโอ้เมียขอคนไทยที่แบ่งใจขอรวมรวมใจกันที่กันเอามักแน่ลานางเอ๋ยผัวเจ้ามีคักแท้บ่แค่เจ้าต่างตามบ่อาจทำกันลงทั้งใจโอ้ทางในมันตุ่มละแม่นไฟหุ้มหอนตอนท่านใดตอนท่านใดบ่มีเมียทั้งพีลานางเอ๋ยมันจะไปหลักลีอยู่ทางกำแก้วใดมาบ่ให้ละแท้นอนระดวงที่ขอพ่วงตอนสายว่าพ่อใจแล้วขอเป็นแก้วในหัวใจจักบางยังกะตาขอไปนอนเนี่ยขางไปผัวหน่อยแม่คุณคุณบังให้ให้ถือว่าไม่กำการจะทำของโตที่ดับเอาพ้นเจียงขอพี่ให้ไม่สมใจน้ำแน่มักเมียเขาบ่ที่ว่าต้องแย่มาค่าข้างมาพอไอ้ขอละเจ้าเป็นคู่พวงที่เจ้าปีพวงละคอยห่วงดวงแดงจอบลอยละคอยหาเวลาพวกเผื่อก่อนล่าไปหาคักแน่มารักกันก่อนที่มันจะแก่ มารักกันก่อนที่มันจะแก่ตอนนี้แม่เขาลอยอยู่ลอยกินตอนนี้แม่เขาลอยอยู่ลอย แม่นที่ดินกินไปเพราะน้ำที่พาหนูคนงามอย่างไปบ่มียานเกิดมานานบ่เคยเห็นเคยหูมาบากันปินดูมันหมดแล้วน้ำแดงสมบ่มีดอกอีกาอีแห่งที่ไปยันเรื่องใด ขอแต่ให้ละมีหักข้อสองขั้นที่ล่องทำผิดจะกินหัวพวกเขาใจว่าเอาจะมาเพื่อทั้งให้ไอ้เสียคนเด้ออุ่นโลกแค่หมุนภาษาคนลุกใจหัวใจปีเป็นทางบ่แต่ห่างหัวยาบังป่าพี่ที่อาสลับหับนางมาเลี้ยงไอ้บ่เถียงบ่ป่าเมียคนเขาที่หาเอามาเตือนลานางเอ๋ยจะทำซึมหน้าเต่าข้าใจเจ้าแน่นอนเป็นผู้ตอนกับที่คนไข้หัวเมียเพได้นอที่เล่าขอปันด้วยคนผู้สวยและเมียขอคนดีที่ขอมีใจแบ่งลงมาแข้งขอเถอะเด้อจะบอกว่าผมนี่มักลายใจขีดลายที่ลายก็ลงมักไม่เขาบ่ว่าเต้าขอผักผักใจที่ยอมวนยอมวนที่ยอมวนยอมวนที่ยอมวน ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณบอยฮักนุกเกอร์ด้วยครับผมขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวส่งต่อให้กับศิลปินท่านต่อไปก็แล้วกันนะครับขอบคุณครับ